นิ่งแล้วใช่ไหม ว่าง ไม่คิดอะไร ไม่มีอะไร เออ พูดดิ ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
เออ นี่ก็คำพูดเฉยๆ แล้วก็หายไปแล้ว ใจก็เฉย วางเฉย นั่นแหละ นี่ฝีมือใครวะเนี่ย เออ ต้องยกยอดให้แกเนี่ย ตัวมือดีมือเด็ดของผมเนี่ยนะ นั่นน่ะอาจารย์โงนน่ะ
แต่อาจารย์ก็เป็นคนเปิดก่อนนะ
ไม่เป็นไร ผม
เปิดที่ให้โล่งก่อนนะ
ก็ไม่เป็นไร ผมลูกศิษย์ผมเติมต่อได้ เพราะว่านี่คือมือขวา ตอนเนี้ยอาจารย์อุดมเอาไปเป็นมือซ้ายก่อน ไปเป็นหน้านี้จะไล่หล่นไปเป็นมือที่สาม เออ อันนี้เริ่มเป็นมือที่สองขึ้นมาแล้ว เออ ตัวนี้ให้น้องแอนให้เขาเล่าเพื่อผ่อนคลาย ผมเปิด ผมเป็นตัวเปิดไง ถ้าเป็นงานเวทีหมอลำหรือลิเกหรือเธค ผมต้องเปิดก่อน แล้วคนคุยไปแล้วนะ ถล่มเลย <laughs> หาเรื่อง ตัวหาเรื่อง โอเคเนาะ ตอนนี้แม่ไม่มีอะไร แม่คือมีตัวสงสัยไหมเนี่ย
ไม่มีอะ
เออ ก็มันไม่สงสัยอะไรไง ก็มันพูดแล้วก็จบไง ก็แค่เนี้ย เห็นไหมล่ะ มันอยู่แค่นี้เอง เออ นี่น้องแอนนะครับ ยังเหลือท่านนี้เอาไว้นานๆหน่อย เออ แต่เธอต้อง
เดี๋ยว
อย่าค่อยๆซึมไปนะ
ทิ้งครับ
ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน แล้วก็มีโอกาสมาหาอาจารย์ก็มาได้ มาที่นี่ เพราะว่าถ้าอยู่หลายวันมันมีปุจฉาวิสัชนารายละเอียดมันมีเก็บ
อาจจะเดือนหน้าใหม่ ครับ
เออ
มีงาน
แล้วเราไม่ต้อง เออ ก็เราก็ไปทำหน้าที่ของเรา แต่อย่าไปฟังตรงอื่นนี่มันเยอะ เดี๋ยวมันจะออกไปปรุง ของอาจารย์มันจะพูดลงสั้นๆ ที่ตรงจบ ไม่งั้นเนี่ย
ฟังอาจารย์ต่อเลย
เออ แต่ถ้าฟังอาจารย์จนจบจนหมดสงสัยเราไปฟังที่อื่นได้ เราจะรู้เลย
ครับ
ถึงเราไม่รู้เราก็ฟังไปมัน อ๋อ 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 เอาแต่เนื้อ
ที่ฟังแล้วขี้เกียจแล้วทิ้งไปแล้ว
โอเค ดังนั้นผมอนุโมทนากับแม่เนาะ ครับผม สาธุ แล้วก็จะกลับวันนี้ใช่ไหม อย่างน้อยๆก็ได้ แม่ได้ครับผม ไม่เสียโอกาส
ไม่เสียโอกาส
ครับผม
ขอบคุณทุกคน
แล้วก็อย่าลืมขอบคุณลูกด้วย เพราะลูกเป็นคนส่งคลิปให้ นี่กัลยาณมิตรที่ดี
เขาเป็นลูกที่ดีมาก
นั่นไง โอเค